สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะทุกคนค่ะวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่าน คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นแต่ละรอบพี่น้องก็คือสูตรวิ่งรูดแต่ละรอบนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องบ่มัก บ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ทุกท่านคะใจจะพาไปดูวันที่สิบห้าก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่า เอฟ ซี จะตามต่อหรือไม่นะคะเรามาดูกันก่อนนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง วันที่สิบห้านะคะใจให้เด่นรอบเช้าเก้าและแปดเด่นรอบบ่ายหนึ่งและศูนย์รอบเช้าหลุดนะคะทุกคนมา เจ็ดสามเจ็ดสี่สามมาตัวเดียวตัวเก่าเมื่อวานนี้นะคะทุกคนวันที่สิบสี่ สี่สามสามสี่พี่น้อง เออมาตุเก้าพี่น้องขา เก้ากับแปดหลุดนะคะเลขเด่นประจำวันมาไหมเจ็ดมาเด้อพี่น้อง รอบบ่ายจะให้หนึ่งและศูนย์นะคะมาสามสามเก้าหกศูนย์พี่น้องค่ะเสียดายนะคะมาเข้าเก้าสามของรอบเช้าเด่นมาศูนย์เข้าคู่ศูนย์หกหกศูนย์นะคะทุกคนเข้าคู่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปต่อรุ่นต่อค่ะพี่น้องวันที่สิบหกนะคะ มักกะตามเด้อจ้าสถิติมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าพี่น้องค่ะ วันที่สิบหกนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่สามและสองนะคะทุกคน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสามศูนย์ สามเก้า สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามสี่นะคะสองค่ะพี่น้องสองสาม สองหก สองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า สองเจ็ด เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้า มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สี่นะคะทุกท่าน เก้านะคะ เก้าสาม เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าแปด เก้าสี่นะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ ทีนี้นะคะ มาดู คู่ตัวเด่นนะคะนะคะทุกคนสามสองศูนย์เก้านะคะพี่น้อง สามศูนย์สามเก้าสองสามสองศูนย์สองเก้า ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายศูนย์สามศูนย์สองศูนย์เก้า เก้าสามเก้าสองนะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมาดูเลขเด่นประจำวัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่นะคะทุกคนวันนี้ น่าจะไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกนะคะทุกท่านเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับหนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เรามาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นสามหนึ่งสามหกนะคะทุกท่านไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ สองค่ะสองหนึ่งสองหก ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและหนึ่งกับหกเด่นประจำวันเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์หกนะคะนี่คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันกับคู่ตัวเด่นนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเก้านะคะเก้าหนึ่งเก้าหก ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะมีคู่มักบ่จ้ามักก็ตามได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านคือเก่าล่ะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อค่ะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip นะคะวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ